สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคมนะครับเด้อเอาผมยังอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จฝนกระตกครับเมื่อคืนเดี๋ยวก็ครึมๆมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งต่อไปอีกนะครับอีกคลิปต่อไปนะครับ ห้อยเป็ก
ครับผม
สวัสดีครับ นายยังมามื้อนี้
ในแม่ลูกครับ
แม่ลูกนี่
แม่ลูกลูกแม่
ลูกเมีย
ครับ
แม่ลูกลูกเมียลูกแรกลูกสอง
ลูกสองครับ
ลูกสองนะครับ เปิดเท่าไหร่ละครับบาทนี่แม่ลูกนี่
เปิด47ครับ
47 แม่สูงเท่าไหร่ครับ
ครับ แม่สูง150บวกครับ
150บวกแข้งขาดีบ่มีตอนนี้
ครับผม
ถกถอนบ่ได้
บ่มีครับ
เงาดี
ครับ
เงาดีเด้อลูกสอง
ครับ
ลูกสองนะครับอ้าวเดี๋ยวเบิ่งลูกคนก่อนบาทนี่เอานี่หน้าตาเด้อนี่อ้าวเชื่องเชื่องเด้อ เชื่องเชื่องนะครับนี่ลูกเพิ่นเด้อเป็นลูกตัวเมียนะครับนี่ ลูกสองเนาะ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกจะเดือนกว่าครับ
เดือนกว่านะครับลูกเพิ่นได้เดือนกว่าเด้อเป็นตัวเมียนะครับลูกตัวที่สอง แข้งขาดีหมดเนาะแม่ลูกนี่เนาะ
ดีวัดครับ
บ่มีตำหนิเนาะแม่เป็นหูกระทบจักหน่อยบ่ครับบ่
ครับ
แม่หูกระทบจักหนึ่งนะครับเด้อเอา นี่นะครับหางยาวหางลามดีเด้อ แม่ลูกในราคา
47,000 บาทครับ
47,000 บาท
ครับ
บ่มีตำหนิเนาะ
เอามีแต่นี้ครับ
เบอร์โทรครับ
062ครับ
062
991
991
0023ครับ
0023
น้อยเป็กสัสขัน
ห้อยปิ๊ก
ครับ
ธนาคาร
ครับผม
กาฬสินธุ์
ครับผม
โทรมาเลย
ครับ
<laughs> เอาขอบคุณอะไรล่ะ
เหมือนต้องห้อยนิด
เอาเราได้หอยนิด
ห้อยนิดนำนะ
หอยนิดเอาแล้ว ห้อยสงว่านี่ครับ แดงๆนี่บ่
แม่ครับแม่ลูก
แม่ลูกเท่าไหร่ละครับ
15ครับ
65ลูกตัวเมียเนาะ ลูกตัวเมียเป็นลูกสองหรือลูกสามแล้ว
ลูกสองครับลูกสอง
ลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองเด้อตัวเมีย นะครับอายุเท่าไหร่ลูกคน
ลูกได้4 เดือนนี่นะ
ลูก 4 เดือนนะครับลูก4 เดือน ลูก4 เดือนสวยๆเลยตัวเมียนะครับเด้อนี่เอาสวยๆแม่ลูกสองอันนี้เป็นแม่หูกระทบเนาะ เอาแม่สูงเท่าไหร่ครับ150ขึ้นเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิขาทบขาถอนบ่ได้ประกันให้ นี่เชื่องกับเชื่องนิ่งเป็นตาเลี้ยง เด้อนี่กูใกล้ๆก็ได้ทั้งแม่ทั้งลูก บ่ย่านกล้องนี่ <laughs> 65,000 65,000นะครับแม่ลูกเด้อสวยๆสีแดงเลย65,000ก็ต่อรองได้
ได้ต่อได้เขา
รับประกันตำนี้เด้อของห้อยสม
เบอร์โทร 09 426
เบอร์โทร 09 426
98
98
446
446
ห้อยสูงน้ำมนต์ครับ
65,000ต่อรองได้แม่ลูก ห้อยสม
นามน
นามน
ครับ
กาฬสินธุ์ ได้โค้มเดียวมื้อนี่
ได้หลายเลยครับ
อ้าวทางไหนครับ
ขายแล้วขายแล้วเดี๋ยวผม
โอ้ขายแล้วเรือโค้มเดียวอ้าวขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออ้าวสวยๆเด้อของห้อยสมมื้อนี้นี่เป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับเด้อลูกสาวเด้อนะเด้อ อ้าวขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
แม่นอนของผู้ใดนี่
ว่ากันไปได้ตามแนวทาง
หอยโบ หอยโบกำลังนำมากระต่างอยู่
ครับผม
สาวหน่อยทั้งหมดมื้อนี้ก็ได้
สาวน้อยแม่ลูกพ่อ
อ๋อแม่ลูกบ่ ใส่ครับแม่ลูกโอ้พุ่นบ่ อันนี้ซื้อเพิ่นซื้อหรือบ่
ใจ
โอ้ไปเอาน้ำเพิ่นมา โอ้คึมๆด้วยครับฝนตก <laughs> คึมๆ ถามเลยก็ได้เนาะ
ครับทำเลย
แม่นางนี่เท่าไหร่ครับแม่นางนี่
แม่นางอยากได้สาวหา
เงาๆนี่นะ
แม่นครับ
25,500ยาวๆลำตัวดีๆ
แม่น
25,500สูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ประมาณ125บวก
125บวกเอาแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
ขาถกขาถอนออกมาขึ้นห้อยโบเด้อ รับประกันให้ครับนี่ เชื่องเชื่องดีๆหน้าตาสวยๆนี่ละเบิ้งกล้องดีๆเล็บก็ดี25,500นะครับเด้อ
ครับ ครับอยากได้ซื้อดอก
เอา อยากได้ซื้อๆยังต่อรองได้อีก
ครับ
เอา แม่ลูกนี่บ่ แม่ลูกลูกตัวเมียเท่าไหร่ล่ะครับ
แม่ลูกอยากได้30,000
30,000ทวนๆลูกแรกลูกสองแล้วครับนี่
ครับต่อรองได้ ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะต่อรองได้30,000 ทวน
ครับ เลย
ลูกอายุจักเดือนแล้วนี่
ลูกก็สิประมาณ3-4-5 เดือนไปนี่นะครับ
3-4-5 เดือนเป็นตัวเมียนะครับเด้อ
ตัวเมีย
ตัวเมียแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่มันก็สิ130อยู่ดอก
130บ่มีตำหนิขาถกขาถอนบ่ได้
ปากกันครับ
ออกโค้งจักหน่อยบ่มีปัญหา
ครับ
เอาไปใส่หญ้า
แม่นครับหัวขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเด้อเอานี่ หน้าตาเชื่องเชื่องเป็นตะเลียนนะครับเด้องัวบ้านเฮานี่ละ
ครับ
เล็บดีด้วยแหละเนาะเอา ชึบ30,000
ครับอยาก
30,000อยากซื้อเด้อ อยากเฉยๆเด้อ30,000นี่เอาแม่ลูก30,000ของห้อยโบ้นี่เอาต่อรองได้เด้อ30,000ครับลูกตัวเมียเอาไปเลี้ยงครับกินนาเก่งตัวนี่ ตัวไหนครับบ่นี่ แม่สาวนี่แม่นางน้อยนี่ เปิดเท่าไหร่แล้วครับ
28,500
28,500สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ125 30บวกนี่ละ
130บวก
ครับ
อ่างท้องใหญ่ๆนี่แหละนี่ บ่มีตำหนิเด้อขาเพิ่น ขาถกขาถอนบ่ได้หางยาวอยู่ครับเอาแม่นางเด้อ แม่นาง 28 285
285 ครับ
กลมอุดหลุด
แมน
นะ <laughs> กลมอุดหลุดมือเรื่องได้
ครับ
28,500เด้อครับเด้อเอาแม่นางเด้อเพิ่นอายุเท่าไหร่ก็
เพิ่นก็สิประมาณ ปลายปีหรือต้นปีเนี่ย
ประมาณต้นปีเนาะตัวไหนครับบาทนี่
แม่สาว
โอ้นะครับเอาแม่สาวน้อย 1,500 120ได้บ่
ครับ ได้อยู่ครับ
17,500ถูกแม่นางนะครับเด้อแม่นางแม่นาง
ยังสิต่อได้อีก
ยังติดต่อได้อีกตำนี้บ่มี
แม่น ประกันครับ
ประกันเลย
แม่น
หมด
หมดแล้วครับ
เบอร์โทรครับ
061
061
118
118
7414
7414
ครับผม
หอยโบ <laughs> อำเภอโพชัย
ครับร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดกาฬจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อโอ้ยเกือบว่ากาฬสินธุ์เด้อนี่
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด เกือบกัน
ไอ้ห้อยโบเด้อเอาน้ำบ่ท่วมตัว
ครับ น้ำบ่ทันได้ท่วมครับ
อยู่สูงอยู่สูงอยู่เอาขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณครับ
นี่มาทางพี่สวยๆทั้งสองแม่นี่ ใส่ครับเจ้าของ นี่บ่
เย็นนี่
<laughs> เอาแม่นหมดเลยเอาแม่นางก่อนนี่เท่าไหร่ครับนี่
16,500
16,500ถูกๆ120ขึ้น บือเรื่องได้อยู่น่ะเห็นอยู่ แข้งขาดี สีแดงนี่ละติ
โบท
โบดติเอา ถือพร้อม เพิ่นจักปีแล้วครับนี่
ส้นปีแล้ว
ส้นปีเนาะแม่นางเลยครับเด้อเป็นแม่สาวเด้อเอา ราคาถูกๆในราคา
6,500
16,500เอา น้ำกันแม่นบ่เบอร์เดียวกันบ่นี่เอาเบอร์เดียวกันเอาแม่นางนี่ก่อนแม่นางสวยๆบาด เอาแม่นี่สวยเลยกลมบูรูดเนื้อหนังเพิ่นดีๆเด้อเด้อ ฮะ37,500แถม500น้ำอยู่เนาะ ไว้แต่ต่อ37,500เด้อนี่กลมบูรูดถือว่าเนื้อหนังเพิ่นดีครับสีแดงนี่เด้อเอาดูเรื่องใต้เห็นแข้งขาบ่มีตำนี้เนาะ เอาสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
104
104ขึ้นเนาะเอา104ขึ้นเด้อเนื้อหนังเพิ่นดีเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุปี6 เดือน
ปี6 เดือน เล็บดีแข้งขาดีไม่มีตำหนิ
ราคาถือ
ราคาถูก
ประกัน
ประกันให้ตำนี้ มีเอามาขึ้น
ครับ
นะครับ37,500
มีแต่นี้บ่มาขาย
อันมีตำนี้บ่มาตลาดเลย
ท่านได้เสียวอยู่
บ่ทันได้แถวอยู่ เอาอันนี้37,500อันนั้น16,500สองแม่เลยสวยๆบาทนี่เบอร์โทรครับ
086
086
068
068
7865
7865โอ้มาเลข8เนาะ
หมายเลข8หมายเลข
<laughs> มาเลข8 ห้อย
หมายเลข8 ห้อยย่งห้อยบ่มละ
นี่ อันนี้ห้อยย่ง
ครับ
อันนี้ห้อยเบิ่ม จากย่างตลาดคือเก่า
ตลาดคือเก่า
เอา <laughs> ดงละเน่ง สวยๆเด้อบาทนี่เอาโทรมาเลย มาห้อยเบิ่มห้อยย่งนี่ละเอาจากดงละเน่งมองเห็ดมองแมง
ครับ
หลายๆ
ครับแค่ละโงก
เห็ดละโงกหลายๆแมง แข้งจิกหลายๆละ เอา
แจ้ง
สวยๆเด้อเอาแซ่บขอบคุณอะไรครับ
ครับครับครับ
ห้อยยงห้อยเบิ่ม
เรา
<laughs> สวยๆเจ้าเก่าเลยบาทนี่ โอ้ใหญ่ๆหูได้หน่อย โอ้หูยาวๆขาย ต่อร่องกันไปแล้วบ่ครับเนี่ย
ต่อรองกับตัวนี้ครับ
โอ้ตัวนี้ยังบ่ กำลังต่อกันอยู่บ่ละ
ครับผมพ่อกำลังต่อกันอยู่แป๊บนึงอีพ่อจะกลับมา
ตัวนี้นะ เดี๋ยวนี้กลับมาเด้อ
ครับ
นี่เอาห้องห้อยนกเนี่ย สวยๆเลยบาทนี่ สวยเลย วันนี้ได้แม่สาวสวยๆมา
ครับ
เปิดพ้นเท่าไหร่ล่ะครับ
52,000ไหมครับ
52,000บ่แม่น25,000 52,000
โอ้โตกลับครับ โอ้
52,000สวยๆ อ่างทองลึกๆนี่เนาะบือเรื่องได้ สูงเท่าไหร่ครับ
สูง140บวกลบ
140พันหน้ากล้องผมจังหน่อยผมเอาออกหมดเลย 140ว่ะเอา140ขึ้นเด้อ เอาคือเสียงดีแต่เดี๋ยวนี้เขากล้องจังหน่อยว่าเสียงดีๆเดี๋ยวนี้
ถ่ายคลิปก่อนครับว่า
เนี่ยนะครับ แข้งขาวิ่งตรงนี้เนาะ
ครับผม
ถกถอนไม่ได้รับประกัน
ประกันให้ครับประกันทุกอย่าง
ให้เนาะเอาเนื้อหนังดีนะครับเอาเพิ่นจักปีครับนี่ เพิ่น
15 เดือนครับ14 15 นี่ใบเกิด
14 15เดือน 14 15เดือนเด้อ นี่นาเอ้ยสวยนะครับนาดงโนนี่แหละเอาเล็บดีเด้อ เอา 52,000ตัวนี่ตัวเดียวป่ะครับ
ครับผม
อันนี้52,000ครับเอาไทยไก่ๆเบิ่งก่อน52,000นะครับเด้อหมดโตนี่52,000เด้อ มันมีตำหนิหยัง
ครับบ่มีครับบ่มี
หอยนก
ครับ
หน้าคู่เอาแม่นี่ครับบ้านนี่
ไม่นี่เปิด45ครับ
45เนาะ
ครับผม
แม่นางคือกัน
ครับผม
อายุเท่าไรแล้วครับ45นี่
อายุ8 เดือนครับ
8 เดือนเนาะสวยๆเลยเนื้อหนังดีนะครับหนาครับหนา สูงเท่าไรครับ
139 30ประมาณนี้แหละครับ
ร้อยประมาณ130เนาะ
ครับครับแทก
ประมาณนี้เด้อเอาแข้งขาไม่มีตำหนิ
29 30
ตั้งใจดีเนาะ
ครับผม
เห็นดีเอาบ่มีตำหนิเนื้อหนังดีสวยเด้อ
สวยครับตัวนี้สวย เฮ็ดเขาเรียบร้อยเลยผม
นี่แต่งเขาให้เรียบร้อยเลยเนาะ45,000เนาะ
ครับผม
เอานี่ครับสวยๆเด้อหางยาวอยู่ครับเด้อเอาสมบูรณ์สมบูรณ์ ของห้อยนกนี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับเอาวัดดีกับผมได้เก็บแล้ว เอาบ่แล้วแล้วบ่
เหลืออีกประมาณ5 นาที
นะครับ เอา ให้เพื่อนปลดทุกข์คนเดียว อ้าวสวยๆ 45,000ต่อรองได้อีก
ครับผม ครับผม
สวยดีครับนางน้อยเด้อ อ้าวเบอร์โทรครับบัดนี้
090
090
998
998
7808ครับผม
7808โทรมาเลยหอยนก
ครับผม
นาคู
ครับ
กาฬสินธุ์สวยๆนะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
แม่นี่52,000เนาะนี่เนาะ
ครับผมครับผม
บ่แม่น25,000เนาะ
โอ้
52,000นะครับเด้อนี่เอาสวยๆ
เฟรมใหญ่ๆเลยเฟรมใหญ่ๆเลยครับ
เฟรมใหญ่ๆหอยนก โอ้นี่ห้องผู้ใดเนาะครับนี่
อันนี้ของห้อยก้านครับ เปิดเลยก็ได้ของผมนี่แหละมะ
เอานี่
เปิดซับ8ครับ
28
ครับผมหมดแม่เลย
เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
เพิ่นได้ลูกมาตัวหนึงแล้วครับ
โอ้ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
แม่ลูกตัวหนึ่งเด้อครับเด้อยาวดีเนาะ
ครับยาวดี
เอายาวดีแข้งขาบ่มีตำหนิอีก
บอครับ
28,500นะ
98,500ครับ
คือถูกแท้28,500ได้ครับเด้อแม่ลูกเดียวเนาะ
ครับ
เอาสีเพิ่นดีครับแต่ว่าเพิ่นเป็น บ่ตรงมาได้เนาะหลังเพิ่นเนาะ
ส่งฟรี50 โล
เอาส่งฟรี50 โลเบอร์เรื่องได้เอายาวๆเด้อ28,500ส่งฟรี50
ครับ
โลหางยาว หางยาวหางลามดีอยู่ครับนี่เอาเบิ่งลำตัว28,000แม่ลูกเดียวเด้อครับเด้อ
ครับ
เอาแม่เดียว นี่ครับหน้าตาเพิ่นเด้อบ่ได้ขี้ไล่เด้อเอาแข้งขาทกขาถอนบ่ได้เนาะ
ครับ
รับประกัน28,500นะครับเด้อแม่นี่เอาเบอร์โทรครับ
090
090
998
998
7808
7808
ครับผม
เอาห้อยนกคือเก่า
ครับผม
กาฬสินธุ์นะครับเด้อเอา
โทรมาเลยครับตัวนี้ส่งฟรี50 โล
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ส่งฟรี50 โล หอยตั้มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ได้อะไรมาบ้างวันนี้
เดี๋ยวคมเดียวนี้ครับ
คมเดียวแม่ลูก
แม่ลูก
แม่ลูก
ครับลูกแรก
ลูกแรก
อืม
แม่ลูกแรก
ครับ
ลูกเมีย
ลูกภูพ่อ
ลูกผู้ ลูกผู้นะครับเด้อแน่ลูก นะพอเดือนละไปลูกเพิ่น
พ่อ 3 อาทิตย์ครับ
ลูกเพิ่นนี่3 อาทิตย์เนาะเป็นตัวผู้นะครับเป็นลูกแรกเนาะแม่สูงเท่าไหร่ครับ
140 บวกครับ
140 บวกนะครับเด้อแม่140 บวกลูกอายุประมาณถึงเดือนนะครับ3 อาทิตย์เอาเป็นลูกไส้เป็นลูกแรกเนาะ
ครับ
หางยาวหางลามอยู่นะครับเด้อแม่นี่หางยาวขาทกขาถอนบ่ได้
ครับประกัน
รับประกันให้ ราคา
เปิดไว้33,000ครับ
33,000ถูกๆตัวนี่33,000นะครับแม่ลูกเด้อ 33,000 100 โลส่งฟรีห้อยตั้มนี่ไปส่งให้เลยเอาแม่ลูกนะครับนี่หน้าตาเพื่อได้ตำนี้บ่มีดอกเล็บดีเอา33,000เนาะ
ที่คือเก่า
ได้โคมเดียวเนาะตั้มเนาะ เอาเบอร์โทรครับ
084
084 985 3206เอาไล่ๆอย่าเข้ากล้องบัดนี้ <laughs> เอา โทรมาเบอร์นี้เด้อห้อยตั้มนะครับเอา33,000ถูกๆนี่ห้อยตั้มนะครับจากท่ากันโท
ครับ จากทางการโทษครับ
ท่ากันโทกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผม
100 โลไปส่งให้
ร้อยโลส่งฟรีเหมือนเดิม
นอกจากนั้นก็ไปคือเก่า
ไปคือเก่า
อยู่ไสก็ไปในอีสานนี่
ครับ
ไปส่งให้ได้ครับเด้อเอาโทรมาเบอร์นี้เด้อพี่น้องได้งัวไปเลี้ยง
ครับผม
อ้าวงัวไปเลี้ยงเอาเป็นตะเลี้ยงครับนิ่งดีเด้อนี่เด้อนิ่ง
ครับเชื่อง
เชื่องนิ่ง เลี้ยงง่าย
เปิดไว้33ครับผม ต่อรองเลยครับ
ต่อรองกันอยู่บ่ครับ บ่เนาะ ลูกเพิ่นบ่นี่
ลูกครับลูก
โอ้งัวขาวให้ลูกดำๆเลย เป็นแองกัสลูกเพิ่น
ครับ
เป็นลูกเมียนะครับแองกัส
ลูกตัวเมีย
โอ้คือ งามจะลูกเพิ่นแองกัสนะครับเด้อ
เอาแต่ลูกบ่
สมบูรณ์สมบูรณ์
ว่าก็ดีอยากได้22นี่แหละครับ
แต่ลูกเศร้าสอง
ให้ทุกบาท
เอาเบิ่งต่อกันไปน้ำครับ
แม่ลูก
แมนอยู่ครับ
กินนมพูดแล้ว
<laughs> มันสีขาวครับสีดำมันเลยสงสัยบ่ <laughs> แองกัสครับลูกแองกัส
คือกันไหม
แองกัสสิเป็นสีนี่นะ
ฮะ แม่ก็พูดว่าอยาก36ไหม
36แม่ลูกนะครับ36เนี่ยเอายังต่อรองได้36
คุยกันได้คุยกันได้
ลูกแรกหรือลูกสองครับเนี่ย
ลูกสองครับ
ลูกสองนะครับเป็นแองกัสครับลูกเพิ่นนี่เด้อดำๆนี่ ปฏิร้อย เศร้าอยู่ว่าลูกเพิ่นนี่เนาะ
เนื้อโยด วันยัง
โอ้น่ะเป็นตัวเมียได้นี่เอาสมบูรณ์
ยืนใกล้ว่าได้แล้วมันสิแตกใส่ความแน่นความอ้วนมัน
<laughs> โอ้ยโกโมลูนสมบูรณ์เลย ราคาถูกเนาะ36,000
36,000ครับ
36,000แม่ลูก เป็น
คุยกันได้เลยหัน
คุยได้อีก
ขันบ่ต่อซื้อปุ๋ยให้ไปใส่หน้าพ่อ
<laughs> แถมปุ๋ยให้
แถมปุ๋ยให้พ่อ
<laughs> เอา ลูกสองเนาะเป็นลูกสองเพิ่นเนาะ ลูกแรกลูกสองก่อน ลูกที่เท่าไรเพิ่นก่อนนี่
1,000
โอ้กำลังเบิ่งกัน ลูกที่เท่าไรก็ครับนี่
ลูกสองครับลูกสอง
โอ้ลูกสองเนาะ
ลูกสอง
เดี๋ยวผมเบิ่งแม่มันเด้อ มานำกันครับ สูงเท่าไรครับแม่เพิ่นนี่
คนไม่ได้วัดเบิ่งนะครับ
130ขึ้นอยู่ดอก130ขึ้นเด้อแม่ลูกสองเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิ ขาวขาว ชึบนี่แหละลูกเพิ่นเด้อหางยาวดีครับนี่ครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวเมียเด้อนี่เอาเป็นลูก เป็นแองกัสนะครับเด้อดำๆนี่ละแองกัส อ้าวแองกัสแองกัสสวยๆเลยลูกเพิ่นเด้อโอ้ยกลมบูรูดอ้าว36,000เนาะ
ครับ
เบอร์โทรครับ
คุยได้คุยได้081
081
139
139
35 32
35 32แม่ลูกลูกแองกัส36,000ต่อรองได้
ครับ
แยกอยู่บ่ครับ
แยกก็แยกครับ
แยกลูกเท่าไหร่ครับ
แยกยังได้เศร้าเอ็ดครับลูก
โอ้ลูกเศร้าเอ็ดได้ถ้าแยกเด้อแม่เท่าไหร่ครับ
ฮะ
แม่เท่าไหร่
แม่มันก็สิ15,000นี่ละ
โอ้15,000ลูกเศร้าเอ็ดแม่15,000ถ้าแยกได้ครับเด้อถ้าเอาเมิดคมนี่คือ36,000 ต่อรองได้อีก
ครับ ต่อกันได้อีกกันเอาทั้งแม่ทั้งลูก
เบอร์นี่แหละครับเบอร์เมื่อกี้นี่เอาห้อยยังครับ
ครับ ห้อยซักครับ
ห้อยสัก
บ้านม่วงคำ
บ้านม่วงคำ
ครับ
คำม่วง
คำนนศิลาสารสขัน
โอโนนศิลาสหัสขัน
ครับ
ขอบคุณหลายครับ
ครับผม
เอาจูงไปใช้ครับนี่
อยู่หาขายแล้ว
โอ้เท่าไหร่ล่ะครับ
เจ้า7,500
27,500ได้ลูกว่าเป็นกือแล้วบ่นี่
ไว้ลูกสองตัว
โอ้ลูกสองตัวลูกสองตัวนะครับเด้อ27,500แม่ลูกสองแยกไปหมดนะครับ ร้อยเท่าไหร่ครับความสูง เอา140 140ได้อยู่ดอก เพียงข้อ 140ลำตัวยาวๆอ่างใหญ่ๆนี่ละเอาแม่ลูกสองแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ ไม่มีตำหนิหางยาวลากดินเด้อครับนี่เด้อเชือบนี่เอาบ่มีตำหนิหยังบือลึงได้เอาให้ลูกดี ลูกสองแยกไปแล้วเนาะ เอาเบอร์โทรครับ
093
093
035
035
7031
7031 27,500เอาโทรมาเบอร์นี้เด้ออ้าวนี่ครับแม่ลูกสองเด้อครับเด้อเอาตามสภาพเขา
ครับ
คุณพ่อ
คุณพ่อฟุกครับ
คุณพ่อฟุก
ครับ
จากเขาวง
ครับ
คุณพ่อฟุกจากเขาวงเอาโทรมาเบอร์นี้ละ
ครับ ครับครับผมเลย
อ้าวขอบคุณหลายๆครับ พ่อฟุก ของท่านบ่ครับนี่
29,000
29,000
แม่น ถือบานยัง
แม่ลูกนี่นะ
แม่น
ลูกตัวเมียยังดี29,000ไม่ถูกเท่านี่แม่ขาวๆนี่ โอ้29,000เด้อแม่ลูกที่สองนะครับลูกที่สองนะครับที่สองตัวเมีย ลูกที่สองตัวเมีย29,000ไปซื้อได้ครับถูก
ว่า 39 39วัน29,000
ๆอ๋อบ่39บ่
39
<laughs> บอกอ๋อ39เด้อครับบ่แม่น29,000เด้ออ่างใหญ่ดีเนาะอ่างใหญ่อ่างลึกเด้อครับแม่เด้อแม่ลูกสองครับนี่ลูกเพิ่นลูกที่สอง นะครับเป็นลูกตัวเมียนะครับประมาณจัก2 เดือนแล้วไปนี่
2 เดือน
2 เดือนเด้อเอาเบื้องหน้าเพิ่นจังหน่อยก็ได้ครับ39,000นะครับเด้อ39,000นะครับนี่เชื่องดีเด้อนี่เอาวัวขาวครับหายากนี่ในตลาด เอาเบื้องกล้องครับหันหน้าได้กล้องโดมพร้อมโดมพร้อมนิ่งดีเป็นตะเลี่ยงครับ เชื่องดี เชื่องดีเป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงเอา นี่ นี่ครับเด้อเอา39,000 39,000บ่มีตำหนิหยังเด้อ39,000
39ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะ ได้คมเดียวเนาะ เอาเบอร์โทรครับ
093
093
454
454
1974
1974เนาะเอา39,000ต่อรองได้น้องยังละ
น้องตีสามหมอ
โอ้น้องตี
จ้า
ต่ออีตี
จ้า
อำเภอสามหมอ จังหวัดอุดร
แม่
แชร์หลายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีสองตัวอยู่หนาอำเภอ
มีสองตัวอยู่หน้าอำเภอตัวใหญ่นะบ่
ตัวใหญ่
โอ้ตัวบักใหญ่เนาะอยู่หน้าอำเภอกับอยู่หนองน้ำนะบ่
แม่นจ้ะ
โอ้สองตัวเนาะเอาขอบคุณหลายเด้อ39,000ครับ39,000เป็นตะเลี่ยงอยู่เด้อนี่เด้อ โอ้เด้ น้องสุพัฒน์ฟาร์มว่างแล้วไป
นะครับพ่อขายไปตัวหนึงนะครับ
เดี๋ยวโอ้อันนั้นงามๆนั่นขายไปแล้วบ่
ครับผม
โอ้ เอาเหลือเท่านี้เนาะ
ครับผมไปละ
แม่ลูกบ่ครับบ่
บอครับผม
โอ้บ่แม่เนาะอันนี้แม่นางเนาะ
แม่นั่งครับผมฟันน้ำนม
แม่นางเปิดเท่าไหร่ล่ะครับแม่นางฟันน้ำนม 45 140บวกลำตัวยาวๆดีเนื้อหนังดีเลย
เปิดไป 45ครับสูง140บวก ครับหนาสวยๆหนานุ่มๆนะครับ
หน้าโหนกๆหนังหนาๆนี่แหละ
ครับ หนังย่นครับผมหนา
ย่นๆหนาๆเลยยาวๆบือลื่นก็ได้แข้งขาบ่มีตำนี้
ประกันตำนี้ทุกอย่าง
ประกันตำนี้ทุกอย่างถ้ามีตำนี้เอามาคืน
แมนครับผม
เอามาคืนสุพัฒน์ฟาร์มเลยสมบูรณ์สมบูรณ์เด้อรับประกันมาเด้อนี่ 45,000เนาะ
ครับผม 45,000ครับเปิดไป
45,000เด้อแม่นางนี่เด้อ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้เด้อ45,000เด้อนี่เอาสวยๆเลยนี่เอาเบิ่งรอบๆตัวเด้อ45,000แม่นาง
เลยครับงามครับผมมีไซส์เชื่องนะครับเชื่อง
แม่นางสวยๆนิสัยเชื่อง
จับใบได้ดีครับ
จับใบได้ความหนาความลึกนี่ได้หมดเลยนี่เนาะ
ได้สุดเนี้ยครับลึก
ได้สุดแนวเลยรับประกันเลยรับประกันเลยเอา45,000เด้อแม่นี่เด้อ
ดี ครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับพ่อแม่แยกลูก
เอาบัดนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับแม่ยาลูก
เปิดไว้35ครับ
35ลูกตัวนึงบ่
ครับเคยได้ลูกตัวนึงลูกมันขายไปของเศร้านี่ครับ
เคยได้ลูกขายเมื่อเช้านี่ลูกตัวเดียว 35,000 สูงเท่าไหร่ครับ
แมนครับผม สูงประมาณ10 150อยู่บ่
150เนาะหางยาวดีเนาะบือลึงได้เด้อ
ครับผม เรื่องใดครับผม
อ่างก็ดีเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเลยหางยาวด้วยครับนี่หางลามดีเด้อ
แมนครับ
อ้าวหางลามดีนี่ครับเอาเบิ้งหมดตัว
แมนครับ
35,000ต่อรองได้อีกแม่ลูกเดียวแยกไปมือเศร้านี่แหละครับ
มีทั้งหนาเพิ่นมีน้อยๆสอดหน่อยๆนะครับ
แม่หนังครับ โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนี่เอายังให้ลูกดีอยู่
มีสอดขาวๆครับผมบ่เป็นหยังครับ แมนครับให้ลูกงาม
เอาเป็นจุดขาวๆหน่อยๆให้ลูกดีอยู่ให้ลูกดีอยู่
ครับ แมนครับเป็นตัวเงาเลิก
เอา 35เนาะยาวดี
ครับต่อรองได้ครับ
สูงดียาวดี
ครับต่อรองได้ 35
อ่างทองบือลึงได้เอา
แมนครับผม
35,000ต่อรองได้เบอร์โทรครับ
097ครับ
097
191
191
9397ครับ
9397 เอา
แมนครับ สุภัทรฟาร์ม
สุพัฒน์ฟาร์มนี่น้องเพิ่นเด้อ
35 ครับ
จากสุพัฒน์ฟาร์ม
ตัวเดียวนี่นะครับ
ตำบลอีตื้อย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เอากำลังเบิ่งกัน
ต่อได้อีกที่แม่ 35กันต่อได้
ขอบคุณหลายหลาเด้อ
ครับผมขอบคุณครับพ่อ
ครับขอบคุณครับ
35กันต่อได้ลูกขายไปของเศร้า
โอ้ง่ายมอง ง่ายมองง่ายมอง ง่ายมองผมก็หลงคือกัน ยายมอง อันนี้ยายมองอยู่บ่ครับนี่บ่ ฮะ โอ้ยายมองมากคือกัน ยายมองมากคือกันนี่ อันนี้บ่ได้ออกนี่จำได้อยู่นี่ นี่ตัวผู้บ่ครับบ่
ตัวเมียครับ
โอ้ตัวเมียตัวเมียแม่สาว
แม่นครับ
นะครับนี่ แฟนตาซีบ่คือหมูดอก เปิดตัวไหนล่ะครับ เนี่ยถูกๆเด้อสานิเกตเป็นแม่สาวนะครับเด้อ ร้อยเท่าไรครับความสูง140ขึ้นเด้อเอาเพิ่นที่เป็นไล่ๆครับหายากได้นี่แฟนตาซีเลย อ่างท้องดีบือลึงได้ความยาวได้แข้งขาบ่มีตำหนินะครับเด้อเอาหางยาวอยู่เป็นแม่นางเป็นแม่นางเนาะประมาณจักปีครับนี่ ปีกว่าเด้อครับเด้อเอาเป็นจะเอาไปเลี้ยงนะครับเอานี่เด้อ 37,000นะครับถูกๆเด้อเอา ไม่มีตำหนิแข้งขาถกขาถอนไม่มี แต่ว่าเพิ่นที่เป็นอะไรนี่เนาะเอาบ่เป็นหยังครับให้ลูกดีอยู่เด้อเอาเป็นตายลูกดี <laughs> เอา37,000ครับเบอร์โทรครับ 065 847 1631โทรมาเบอร์นี้เลยเอาเชื่องดีเด้อครับเด้อ อ้าวห้อยหยังครับ
ห้อยเรื่องครับ
ห้อยเรื่องจากไสครับ
จากกำมะลาไสครับ
กำมะราไสกาฬสินธุ์กำมะราไสง่วงงามโอ้หวัดดีครับผู้ใหญ่น้อย <laughs> ออกซื้อกันนะ
ออกซื้อ
<laughs> ได้ยักตัวมั้นี่ โอ้ ผู้ใหญ่น้อย ทางไหนครับมูนี่แม่น้องผู้ใหญ่น้อยมูนี่ พ่อใหญ่ฟุก แม่นบ่ครับหลิงงัวแม่นบ่ บ่แม่นมาซื้อบ่ครับบ่
เข้มเขาหามาเรียกเขาก็หามาให้ลูก
ท่านร่องย่นของท่านบ่นี่
ใช่
นี่
ที่ครับของผม
โอ้กำลังเบิ่งกันอยู่บ่ครับบ่โอ้กำลังเบิ่งกันอยู่ครับเด้อเอา เบิ่งซะก่อนของร่องย่นนี่ของผู้ใดเนาะซาโลเล่นี่ ของน้องบ่ซาโลเล่นี่ บ่แม่น ใหญ่สมชาย กำลังต่อกันอยู่ เดี๋ยวยังสิกลับมานะครับเพิ่นต่อกันอยู่ พ่อใหญ่มีเบอร์โทรบ่ใหญ่
มาเบิ่งขาสั่นแน่นี่ขายไหม
เออ ขายเท่าไหร่
19,000หนึ่งไหม
19,000หนึ่งไหนไง19,000ได้ลูกมาตัวหนึ่งหรือแม่สาว
ลูกมาตัวหนึ่งครับผม
โอ้ลูกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ลูกตัวหนึ่งแยกไปหมู่บ้านนี่ลูกตัวเดียว
ครับลูกตัวเดียว
สูงประมาณจักร้อยเท่าไหร่ครับ
มันว่าร้อย
เศร้าคืนเศร้าคืน
เศร้าขึ้นอยู่ครับ
เศร้าคืนหางย่างของลามอ่างทองดีเนาะแม่ลูกเดียวเด้อผมแยกไปหมู่บ้านหมื่นกว่า
ครับ19,000ครับผม
19,000
ครับผม
ถูกๆเลย
ถือไล่ครับ
มื้อนี้ได้แม่เดียว
บ่แล้วมึงนี่มาสี่แม่ขาย
ขายเหลือแม่เดียวนี่
ครับเหลือแม่เดียว
19,000แม่ลูกเดียวแยกไปแล้ว 19,000แข้งขาบ่มีตำหนิ
ครับ บ่ครับ
ขาสั่นนี่รับประกันเลย เอาเบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
ก็061
061
170
170
2145
2145
ครับผม
เอาเบอร์นี้เด้อ
ครับ
บ่ถึง20,000 19,000
ครับ
ยังต่อรองได้อีก
คือเก่าครับ
คือเก่า
เหมือนเดิม
แม่ลูกเดียวเหมือนเดิมไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิครับ
ผู้ใหญ่ขาสั่น
ครับผม
กางเกงได้แม่นบ่สั่น
ครับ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 
บ่แม่นขาเด้
บ่แม่น
กางเกงสั่น ที่เข้าใจผิดเด้อที่ว่าขาสั่นขาหญ้าอยู่เด้อ ขาหญ้าอยู่ขาหญ้าอยู่เอาขอบคุณหลายๆครับ
เอาสิเนาะข่อยมักใจเจ้าคนนี้จากข่อย เอา8,300มองขายจบเลยมองงอกเดียวเลย
เจ้า หอยา ได้มาจากตัว แม่สาวแม่นาง เท่าใดครับแม่นาง เศร้าเก่าเนาะสีแดงดีเด้อแม่นางเพิ่นจักปีครับนี่ ประมาณปีกว่าๆเด้อเนื้อหนังดีเอา เศร้าเก้าเศร้าเก้าเจ็บนี่ครับเด้อ เอานี่หางยาวอยู่ครับหางยาวเด้อคนน่ะ หางยาวหางยาว นี่ครับสีดีเด้อ สีดีสีดี ปีกว่าๆอ่างทองดีแข้งขาบ่มีตำนี้ เอา29,000เนาะสีแดงเลยครับ29,000เชื่องเชื่องโฮ่โฮ่เป็นตะเลี่ยงครับ29,000ยังต่อรองได้เด้อ ของหอยาเอาสวยๆ แม่ลูกบ่ครับบัดนี้ แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวเมียตัวผู้ป่ะ แม่ลูกลูกผู้ลูกแรกลูกสองครับ
ลูกประมาณ
สองเนาะสภาพเขาสองนะครับนี่เป็นลูกตัวผู้ โอ้หนาแต่ว่าลูกตัวผู้เด้อ จักปีแล้วครับจักเดือนแล้วนี่6 เดือน ประมาณ6 เดือนเอาเป็นเพศผู้ครับ ลูกตัวที่สองมาเด้อแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ145เนาะ ขาดีบ่มีตำหนิขาทุกขาถอนบ่ได้เนาะ เอารับตัวดีเด้อนี่เชื่องดีครับเอาแม่เพิ่นเด้อนี่เอาแม่ลูกสองครับนี่เป็นลูกไส้ได้ครับนี่นั่นหนาใหญ่ๆนี่แหละ ลูกไส้เปิดเท่าไหร่นะครับบาทนี่50,000ถ้วน50,000เพียง50,000ถ้วนนี่ลูกเพิ่นนะครับเด้อ เอาเป็นลูกนะครับประมาณจัก6 เดือนนี่แหละเนาะ เอาโหนกตั้งดีหลังตรงโหนกตั้งๆครับเอา ตัวผู้ลูกตัวที่สองนะครับอันนี้แม่เพิ่นเด้อเอาบ่มีตำหนิยังเนาะ50,000ถ้วนๆแม่นั่น29,000เอาแม่นาง29,000โคมนี่50,000ถ้วนๆต่อรองได้อีก ห้อยยาเบอร์โทรครับ 061 120 0575เอาสวยๆ ห้อยยา จาก สามชัยกาฬสินธุ์เด้อโทรมาครับเอา สวยๆเลยสวยๆเลยชึบ โอ้ลูกโค้งสร้างดีๆเด้อ ขอบคุณหลายครับ เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเป็นคลิปที่2เดี๋ยวสิยาวเกินไปนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับง่วนหลายครับตลาดสมเด็จ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ